สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พาพี่น้องมารับชมตั๊กแตนจ้า ตั๊กแตนในฟาร์มของเรานะคะ ออกปีกเป็นบางตัวแล้วพี่น้อง ออกปีกหลายแล้วจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องไปรับชมนะคะเนาะ นี่ค่ะ ตั๊กแตนในฟาร์มของเฮา บางตัวก็ออกปีกเรียบร้อยพี่น้อง ใหญ่บ่พร้อมกันเนาะค่ะเนาะ บางตัวก็ออกปีกแบบออกจนสิสุดแล้วเด้อค่ะนั่น บางตัวก็ยังแดงๆ อยู่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้า นะ บางตัวก็ถอดคราบแล้วเด้อค่ะ อันนี้คอกแรก คอกน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า พู้น หลายเติบเด้อพี่น้อง นี่จ้า บางตัวก็ออกปีกแล้ว บางตัวก็บ่ทันได้ออกปีกเนาะค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ พู้นทางพู้นคือกันเด้อค่ะ เกาะ เพิ่นเกาะอยู่เทิงอันมุ้งเนาะ นี่คอกแรกเด้อค่ะเด้อ สิพาไปเบิ่งคอกสองต่อจ้า คอกนี้จะเป็นคอกที่สองจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งโตกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่ค่ะ คอกที่สองพี่น้อง คอกนี้ก็หลาย ออกปีกหลายแล้วค่ะ นี่จ้า บางตัวก็ออกปีก บางตัวก็บ่ทันออกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ออกปีกก็หลายเติบแล้วค่ะพี่น้อง คอกนี้สิประมาณ 20 กว่ามื้อได้แล้วค่ะ ประมาณกลางเดือนหน้าก็อาจจะได้เก็บเนาะค่ะเนาะ เก็บผลผลิตส่งออกจ้ะ ส่งออกขายเนาะจ้ะเนาะ ขายนำตามหมู่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ นี่จ้ะ มันจะออกปีกทั้งนั้นเลยเด้อค่ะนี่ โตใหญ่แล้วพี่น้อง นี่คอกนี้สิหลาย คอกใหญ่ค่ะคอกนี้ ผมพี่น้องเกาะกันสามลาบ ไผสิขายก็ขายได้เด้อจ้าเด้อ เลี้ยงขาย ฝากอุดหนุนนำเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เปิดขายเด้อค่ะ สิเอาพันธุ์ซะก่อน เอาพันธุ์เลี้ยงต่อไป จั่งสิได้เปิดขายเนาะพี่น้อง มันกินหญ้าก็ดีดี ให้แต่หญ้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดอยากเลี้ยง บ่ได้เลี้ยง เลี้ยงง่ายๆ ขอเพียงเฮามีหญ้านะจ้าเด้อ เอาจบไว้เท่านี้จ้า สวัสดีจ้า